ครับช่างเดี่ยวนะครับ ที่อำเภอเชียงคำครับผม ตัวนี้เป็นประตูบานโค้งนะครับผม ครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับผม ความบานของประตูนี้ ทำเป็น1 เมตรนะครับ ความกว้าง เหล็กแนวตั้งครับ เป็นสไตล์ง่ายๆครับปิดเปิดด้วยความนุ่มนวล สนใจให้คำปรึกษาครับ 0847717206 ช่างเดี่ยวครับ ประตูรั้วรีโมทเชียงราย